ทางด้านคุณรณกฤตสารินวงศ์นะคะ หรือว่าพี่เด็กแนวค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะจากบล. AEC จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
วันนี้คุณนภาพรนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตลาดก็แดงเช่นเดียวกัน
ก็ จริงๆแล้วหุ้นดีๆหลายตัวเนี่ยเราเก็บได้นะคุณนภาพร
อืม
นะครับ
ค่ะ
มีหุ้นที่คิดว่ายังไงก็ต้องมายังไงก็ต้องกลับมาอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้นักลงทุนเลือกแล้วกันสักตัวสองตัวแล้วกันวันนี้
ได้เลยค่ะ
นะครับ ตัวแรกเนี
ตัวแรก
่ยผมมองดูว่าเป็นหุ้นที่ผมว่านักลงทุนก็คงจะทราบเรื่องพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ดีแข็งแรง
อืม
นะครับ เพราะการที่หุ้นตัวนี้ย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะที่ซื้อครับ เราจะได้ไม่ต้องไปไล่ตอนที่เวลาเขาวิ่ง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้วผลประกอบการทั้งแม่ทั้งลูกดีเติบโตดีปีหน้ายิ่งโตใหญ่เลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่น่าเก็บในช่วงแดงๆนี่น่าเก็บ
ค่ะ
และราคาไม่แพงมากไม่สูงมาก ตัวแรกคือตัว Forth
ฟอสค่ะพี่
Corporation Forth นะครับ
F
เป็นบริษัท แม่ของตู้เติมบุญตู้บุญเติมนะตู้เติมเงินนั่นแหละนะฮะ
อ่า
อานิสงส์เยอะมากตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Forth เคยเทรดกัน 8-9 บาทนะครับเคยเทรดกันถ้าในอดีตเนี่ยตัวนี้เคยเทรดกันสูงมากเลยนะ11
ค่ะ
บาทนะครับตอนนี้เหลือ7 บาท
7 บาท
ผมว่าราคา Forth ยังไงก็ถูกครับเพราะ fundamental ปีหน้ามองกัน10 บาท
ค่ะ
ถ้าดูทรงกราฟถ้ากราฟเป็นราย week ยิ่งสวยใหญ่เลยครับนภาพรกราฟเป็นกราฟราย
อื
week เนี่ย
ม
กำลังจะสร้างตัวเป็นรูปถ้วยหงายนะครับ
ถ้วยหงาย
เพราะฉะนั้นถ้าถ้วยหงายอันนี้มันจะมีแนวต้านที่8.50 บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าฟอร์สเก็บได้ครับเก็บสะสมตัวนี้ไป1ตัวที่ตัวที่1นะครับ
ค่ะ
ให้แนวต้านไว้ก่อน
แนวต้าน
แนวต้านสั้นผมมองที่7.50 บาท นะครับ
7.50 ค่ะ
แนวที่ไม่ควรหลุดสำหรับคนที่สั้นคือ6.80 บาท นะครับ
6.80 ค่ะ
นี่คือตัวฟอนนะครับตัวที่ 1นะครับ
ค่ะ
ตัวที่2ผมมองว่าหุ้นตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ น่าเล่นอยู่ดีทั้งในเชิงของการเทรดยิ่ง trading ยิ่งสวยอย่างไรครับตัวนี้ผมว่าผมดูตัวนี้พรุ่งนี้ขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ขึ้นมา 2-3 วันแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อ หุ้นตัวนี้ขึ้นทีไร
อืม
new high ทุกทีครับและ new high เกือบทุกเดือนครับ
โอ้ตัวไหนคะเนี่
เดือนกันยา new high ใหม่
ย
เดือนตุลาไม่
อืม
new high เดือนพฤศจิกากำลังจะ new high new high ไปรอบนึงแล้วย่อลงมา
ค่ะ
ตัวนี้เหมือนกับว่า new high เดือนเว้นเดือนนะฮะถ้าจะ new high ทุกเดือนแหละ ผมดูแล้วพรุ่งนี้ขึ้นครับตัวนี้
<laughs> พรุ่งนี้เหรอคะ
หุ้นดีด้วยแซปเป้
เซเป้
นะครับเครื่องน้ำดื่มนะครับเซเว่นนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวนี้ แม้ว่า PE เขาสูงไปนิดนึงแต่ว่าในเชิงของโมเมนตัมการเหวี่ยงตัวเซเป้สวยมาก
ค่ะ
สัญญาณซื้อเกิดขึ้นใน MACD ด้วยนะครับ สัญญาณซื้อเพิ่งเกิดเมื่อวันนี้เองครับ
อืม
MACD เพราะฉะนั้นการวิ่งรอบใหม่มันจะ new high ครับ
โอ้โห อย่างนี้
นะฮะเขียนเทคนิคนะครับ
ค่ะค่ะอย่างนี้ต้องซื้อราคาไหนคะเนี่ย
ตัวที่สาม
อ๋อมีสามตัว <laughs> เชิญค่ะ
นะ อ่ะสามตัวไหมหรือว่ายังไงตัวที่สามเป็นตัวแถมตัวจี๊ดครับตัวนี้เนี่ยผมแนะนำในช่วงบ่ายๆไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
ตัวจี๊ดที่โมเมนตัมดีครับ เจตตาแบคครับ
อืม เจตาแบก
GTB
GTB นะคะ
GTB เป็นผู้ขายเครื่องทำความร้อนหม้อต้มความร้อนหม้อต้มน้ำสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมสำหรับโรงไฟฟ้าครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า GTB ราคาน่าจะไปต่อเพราะว่าเขาเพิ่งได้งานจากกลุ่ม POSCO มานะครับในการทำเตาไอน้ำนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นตัวที่เป็นตัวจี๊ดด้วยและเป็นตัวที่ราคาต่ำด้วย GTB ถ้าดูกราฟนี่เห็นชัดเลยฮะ
<laughs> ตัวจี๊ด
GTB เนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ย ราคายังไม่ไปไหนไกลเลยครับเพิ่งขึ้นวันนี้วันแรกเพิ่งขึ้นวีคนี้วีคแรกด้วยฮะ
อ๋อ
เข้าตลาดอยู่2.20 บาทตอนนี้1.27 บาทหายไปเกือบ 100% ผมให้แนวต้าน1.44
บาท 27แล้วค่ะ อืม
บาทสำหรับตัว GTB นะครับ
1.44 ค่ะ
แล้วก็ แนวสำหรับคนเล่นสั้นมีแนวหนีที่1.22
แนว
บาท
1.22นะคะ
ครับมี3 ตัวของดีๆทั้งนั้นเลยฮะ
ได้
Force Corporation 1ตัว
<laughs> ค่ะ
แซปเป้1ตัวแล้วก็ตัวจี๊ดคือ
ค่ะ
GTB ครับ
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวขออภัยนะคะตัวเซเป้นี่คัดจุดคัดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
3 ตัวครับผม แซปเป้นะครับเหมือนเป็นสัญญาณซื้อสวยมากเลยนะฮะแซปเป้นี่
ขออีกรอบใช่ ค่ะ
สัญญาณซื้อของเขาเนี่ยจุด cut ของแซปเป้
<laughs> ค่ะ
ก็หลุด low นะครับ low 33.50 บาทถ้าหลุดต้องขายครับ
สามโอเคค่ะ
นะครับผม
ได้ค่ะพี่เด็กแนวขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี